นี่เป็นการเช็คซาวด์ดนตรีอ่ะอุ๋งอิงสักสองเพลงลูกวันนี้ หลังจากนั้นจะได้ส่งมอบให้คณะกรรมการดำเนินการเชิญชวนพี่น้องรวมทำบุญกันต่อนะครับมื่อนี้บุญวาสนาได้มีโอกาสมาร่วมเฉลิมฉลอง งานปิดทองนะครับอุโบสถหลังใหญ่หลังงามของพี่น้องทางวัด บ้านกงพานเนาะนะครับขอบคุณ ทางท่านผู้นำขอบคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับที่ให้โอกาสและมีโอกาสกลับมาที่ตำบลก้านเหลืองอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อก่อนนี้เล่นยุทธิบันออมแก้วนะครับพี่น้องก็ให้แรงเชียร์แรงใจดีดีวันนี้หวังว่าสิอยู่น้ำกันจนตลอดสอดแจงคือเก่า อ่ะมาลูกสาวเฮา
เอิ่นค่ะ
เอิ้นหาไผ
เอิ่นหา เอิ่นหาผู้ใดบอก
เอาอาบน้ำไปนี่
อาบน้ำไป
อาบไป
อาบน้ำไป นี่เด้
ข้าอยากเก่งแมวหลับพยายามบ้าน
แม่
พาพี่น้องมวนบ่
แม่เต้าเกือบถือควยซน
ฮะ เจ้แม่เตาอ่ะเกือบไป
มือแรกผ้ามานน้ำตาไหลผ่านดินสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องอยากแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส สวัสดีบอสโจยมนินทร์นะคะ กำลังกินลูกศิษย์อยู่ สาดส่องสายตาจนแข็งพาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าลุกขึ้นผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกะสากะเซ็งใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอน ถือก้อนทางไปลอยสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้น้องหัวใจร้อนคิดพอแต่คนเคยให้ แรงใจ เฮ้ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายยกเบิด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 งานดำมันได้เริ่มผ่านวันที่ไอ้คนอิ่มใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็ทำนางเอกน้อยน้องยังน้อยยังบ่เท่ายังพี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยลงหักนา แต่บ่เป็นหยังวาสนาของเฮามันด้อยอายแล้วไปลอยลอยที่นางน้อยที่คอยหาคอยบ่คือตลาดไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เราติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซอยลำเขา มาบ้านก็ยังมีงานทางหารออยู่เสียใจบ่น้อยที่คือบ่ทอน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยน้องคอยหาอยู่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บ่ไม่เด้อลาลืมอายฝ่าบ่พาคนเกศสีสะเกตบ้านนอกว่าห่างมาไล่ลางแม่นหักอายไทยพี่น้องกันมาตายเป็นหมาน้องกันสิกอดแขนเป็นคนอยู่บ่ได้อายมาเด้อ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 บอกอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยสิคอยคอยไว้หายรถคนของใจให้คืนคง ให้คืนคง อยากเป็นอายบ่หลายใจค่ะ ละอายเอ๋ยน้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นนาย อายอย่าหวานคารมมาหยอกไง และยานตะวันปากงอ นั่นมารอ ให้มน ตาย หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นให้รักเอิ้นแฟนของอาย และญาติว่าใจบ่ใจ เว้าหลายเดี๋ยวหาลง สาวไทยบ้านกลางนา ญาติว่าสิขาดค่าดอง อย่ามาตีแถลงลง เที่ยวผ่านคือมาหยอกไง สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย กะยานมาตัวหัวใจ ให้หลงคิดนำลองยอง คือตัวน้องให้หลงคำว่าเนี่ยอยากเป็นตาคือตัวน้องให้หลงคำว่าเนี่ยอยากเป็นตาคือหาทางคืออาจารย์เดียให้น้องเขาบอกใจจังแม่นอายว่าไงเอาเหลือหาทางค่าหาให้หาไก่โจจะไว้สุขใจเด้อพี่โจจะไว้สุขใจเด้อพี่อาการที่จะเจอว่าจังใด อยากเป็นอายว่าหลายใจได้บ่น้ออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ จากผู้สาวหลายคนแจกลายหล่นสไตล์อายแม่ คงใจอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่มายามประกาศ เอิ้นว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็ว่า เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจังหายามา ตกหล่นใจผู้ใด มาเที่ยวมาปากหวานมาหาแน่ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคืออายฮักเดียวฮักแม่ฮักตัวหรือว่าฮักแท้ใจแน่ตั้งแต่สิ่งดอกสักทีละท่าใจให้มัน หัวใจกันละพากันเลยใจ อย่าเอินว่าคนหลายใจ แค่เด้ อายเอ้
ขอบคุณครับ อ่ะได้สิให้ลูกสาวถ่ายรูปเอาจากกับพี่กับน้องแบบ เพราะว่าเราจะงดใช้เสียง
เดี๋ยวแค่เสียงก่อนครับ
เราจะงดใช้เสียงนะครับ เพื่อที่จะส่งให้กับกองบริการต่อนะครับส่วนอุ๋งอิ๋งก็จะอยู่ที่นี่นะครับอยู่กับพี่กับน้องอยู่ตรงนี้เนาะขออนุญาตบนเวทีขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับ
งามหลายครับ งามหลายเนาะตาเนาะ ตาคืองามแต่เนาะ ตาคืองามแต่จ้า
ใส่ไว้
บ่
ต้องไปมันยากมันยาก
แมนบอ สวยมากเลย
โอ้ย ย้ายไหลหรอ
น่ารัก
ไปมันเขาได้ค่ะหนูว่ามาทางนี้
ไปเลย
มันย้อนแสงนะคะ ถ้าท้ายมองนี้มันจะ
โอ้ย
ปวดแขนบ่
ตากล้องก็ยืนท้ายอยู่หันละลูก
ลืมบอกอีกหรือไม่ สวัสดีจ้า กินข้าวได้นะจ้ามีจอยจอย
พี่ประชดบ่ จอยหรืออ้วนกันแน่
พอกันใช้มาช่วยลูกเตี้ย
บอ
โอเค ไป ไปลูกไปเจอแล้ว มันย้อนแสงถ้าถ่ายอยู่ตรงนี้มันจะย้อนแสงค่ะถ้าอยู่ทางข้างมันจะถ่ายได้
แมนแล้วตกไปถ่ายทั้ง ตกไปถ่ายทั้งทางพี่น้อง
แต่ว่าใครอยู่ตรงนี้พ่อกันใช้ได้หมองแล้ว
แมน เอออันนี้งามงามบัดพี่น้อง บอลอิงอะงามงาม เออพี่น้องพี่น้องไปเนาะแม่เนาะ พี่น้อง